พบเด็กนะครับ อายุประมาณสักห้าหกขวบสองคนนั่งร้องไห้นะครับก่อลูกกรงก่อลูกกรงด้านนอกนะ
ครับ อืม
ดูคุณรจนาเนี่ยอยู่ในคุกไงซึ่งเป็นภาพที่สลดใจมาก
ครับ อืมครับ
นะฮะอันนี้ก็ฝากเตือนแล้วก็ย้ำเตือนนะครับใครนะครับที่ค้ายาบ้าอยู่หรือค้ายาเสพติดอยู่นะครับโปรดพึงระวังนะครับว่าวันหนึ่งนะครับเมื่อท่านเข้าไปสู่ในในคุกในตารางแล้วเนี่ยนะครับบุคคลที่รักที่สุดไม่ว่าจะเป็นลูกหลาน
ครับ ครับ อืม
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องเสียใจกับท่านนะ
ครับ เอาดูแล้วก็เศร้านะฮะ
ครับ
คุณเจริญเดชมีลูกแค่ไม่กี่ขวบเองนะครับ ห้าขวบ ประมาณห้าหกขวบฮะ คุณเจริญเดชอีกคนหนึ่งก็อายุน้อยเอง โอ้ หกขวบคนหนึ่ง อีกของสองคนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ พอเข้าไปผูกพันยาเสพติดลักษณะแบบนี้
ครับ
เอาลูกสองคนใครจะดูแลนะครับ เอาภาพนี้ลักษณะแบบนี้อย่าเพิ่งไปเปิดเลยนะฮะ เอาไปที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะครับ ลักษณะวิธีการไม่ได้แตกต่างกันนะ เรื่องของการลอบลักลอบขนยาบ้านะครับ อันนี้เป็นสาวปากเซที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โอ้โหผมพูดยาวนะ
ครับ
คุณเจริญเดชนะครับ เป็นสาวลาวแล้วกันนะครับ ถือถุงพลาสติกนะครับ เข้ามาทาง ที่ สารวันนะครับ สารวันที่ ตามแม่น้ำโขงมาที่อุบลราชธานีนะครับ ปรากฏว่าถูกตำรวจจับได้นะฮะ คือนางน้อยถาวรนะครับ อายุ สามสิบ ปี เป็นชาวบ้านปากเซแขวงจำปาสักประเทศลาวนะครับสอบปากคำนะครับ ก็ยอมรับสารภาพบอกว่าได้รับการว่าจ้างให้ขนยาบ้านะครับ ยัดใส่ในกล่องนมนะฮะ
อ๋อครับ
ยัดใส่ในกล่องนมนี่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เม็ด ข้ามมาให้ส่งลูกค้าที่จังหวัดนครราชสีมา บอกว่าจะหาเงินเนี่ยไปว่าจ้างคนงานเกี่ยวข้าวที่บ้าน
อ้าว
โอ้ยตายตายตาย ทีนี้หมดเวลาแล้วฮะ ไม่มีไม่มีเวลาที่จะไปเกี่ยวข้าวแล้ว
ไม่ต้องไปเกี่ยวแล้วครับไปนั่งเกี่ยวในคุกอ่ะเออ
ครับอืม <laughs>
นะครับ
เออ วิธีการเยอะทีเดียวนะฮะ อันนี้กล่องนมแต่ว่าโชคดีนะ
ครับ
ตำรวจเขาตาไวนะครับสามารถที่จะติดตามจับกลุ่มได้นะครับ
อืม ครับ
อ่ะ มาพูดถึงสาวปากเซแล้วกลับมาบ้านเราดีกว่านะฮะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว มีปัญหาเรื่องของการจราจรที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกใช้นโยบายยกรถแทนล็อกล้อ โอ้ฮือฮากันมากคุณเจริญเดชตั้งแต่วันที่
อ่าครับ อืม
สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
ครับ
หรูนะครับ วันแรกจับได้แค่ไปกี่คัน ยี่สิบกว่าคันใช่ไหมฮะพอวันสองลอยหลอลอยหลอหลอจนกระทั่ง
ครับ
ผ่านมาจนกระทั่งวันนี้
ครับ
เริ่มไม่มีแล้วเออนโยบายนี้ก็เลยบอกเออ
อ๋อ ดีมาก นะครับ
ผมทำให้นึกถึงคลิปคลิปหนึ่งนะ มีคนโพสต์เข้าไปทางโซเชียล
ครับ
ถ้าสมมติบ้านเราไม่มีตำรวจจราจร
อ่า
ไม่มีไฟแดง
โอ้ไม่มีไฟแดงก็ชนกันน่าดูเลย
เหรอฮะ นี่ไปดูภาพต่างประเทศคุณเจรเดช
ครับอ๋อ ครับ
ถ้าไม่มีการจราจร หรือว่าถ้าไม่มีคนที่ใช้กฎบังคับใช้กฎหมายนะ
ฮะ
ให้การจราจรเนี่ยมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะ
ครับ
ภาพภาพแบบนี้ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นครับ นี้จะไม่มีไม่ใช่บ้านเรานะฮะเป็นต่างประเทศนะครับจะมีชายคนหนึ่งนะฮะใส่เสื้อยืดและกางเกงแดงนะวิ่งเข้าไปนะครับคือคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์คุณจิรเดช
โอ้ ครับ
ต้องไม่อยู่ในกรอบ อ่าเห็นไหมฮะบนถนนเนี่ยก็ปุ๊บก็จะมีมอเตอร์ไซค์จอดเป็นระเบียบเลยนะเวลาเขาขับมาปุ๊บจะมีชายชุดนี้ฮะฮีโร่
ครับ
นุ่งกางเกงแดงเสื้อยืด ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกนะ
ครับอ๋อ
ศีรษะ
ทีแรกผมรู้ผมนึกว่าสวมหมวกกันน็อกทีแรก
อ่าเขาจะถือไม้นะครับก็คอยเส้นทางนี้คอยตรวจตาเส้นทางนี้ใครที่ออกนอกกรอบอ่าอันนี้นะฮะนี่เอาชี้แล้วครับ
ครับ ครับ
ชี้แล้ว นี่ขวามือเห็นไหมเห็นไหม
โดนแล้ว อ่า
เข้าแถวเข้าแถวพูดไม่ฟังเหรอเข้าแถว
เป็นระเบียบอ่า ครับ
เห็นไหมฮะคนนี้กลัวกลัวทำไงคุณจิรเดชลงจากรถใสเลยอีกคนนึงนู่นน่ะเพ่นแนบ เห็นไหมเพ่นแนบ
ครับ
คือถ้าบ้านบ้านเราถ้าไม่มีตำรวจหรือว่าไม่มีคนที่ที่ดูแลการจราจรนะ ผมว่าลักษณะแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นบ้านเรา
อืม โอ้ผมว่าก็โหดไปนะ
เฮ้ยเคยเกิดขึ้น
นะครับ เหรอ
นะเคยเกิดขึ้นบ้านเราเนี่ยคุณจิรเดชถ้าปีที่แล้วจำได้นะฮะ
ครับ อืม
มีชายคนหนึ่งแถวแถวสมุทรปราการนี่แหละ
ครับ
ถือมีด
เหรอ หัวตัดป่ะ
เออ ไม่แน่ใจว่าหัวตัดหรือเปล่าฮะคอยควบคุมใครที่
ครับ ออกนอกแถว
ไม่รักษาจราจรนะเห็นไหมฮะคนนี้เขาจะทำเป็นแบบเป็นแถวมากเลย
ครับ
ชี้เลยนะฮะอ่าอันนี้อันนี้นี่ไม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 ่เข้าแถว
ครับ
เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเขาทุบจริงๆนะ
เขาเอ่อเป็นการจัดระเบียบบรรดามอเตอร์ไซค์หรือเปล่าหรือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับรถคันนี้
อ่า อืม ครับ
เนี่ยนะฮะรถคันสีบรอนซ์เงินเนี่ยนะฮะ
มาฮะเขาจะเขาจะระเบียบเลยฮะคุณเจริญไม่ใช่ครับเนี่ยฮะเฮ้เห็นไหมฮะคันแรกคันแรกที่ที่แหวกมาปกติเขาจะมีช่องนะฮะ
อย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะ อันนี้ ครับครับ
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นช่อง
อ่า
คนที่ขับออกมาปรากฏว่าแทรกคือพยายามแซงหน้า
ครับ
ไม่เข้าแถว
อ๋อ
ชายคนนี้เขาจะวิ่งเข้าไปทุบเลย
ไม่เป็นระเบียบว่างั้นนะครับ
เออนี่น่าจะเกิดบ้านเราปะ
โอ้โห ตาย โอ้
เอาภาพนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะแต่ว่าบ้านเราก็คงไม่เหมือนต่างประเทศนะครับนะ
นะ นี่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นบ้านเรานะ
ครับ
แล้วพอดีไอ้คนขับเนี่ยเป็นเด็กช่างกลนะไอ้เนี่ยตาย
เอาที่นนอ๋อแสดงว่าคุณจิรเดชไปดูถูกประเทศเขาบ้านเขาก็มีช่างกล
มีช่างกลไหมแต่ช่างกลบ้านเขาไม่เหมือนช่างกลบ้านเราโอ้โหคุณ
แล้วว่า เออ ยังไงฮะไม่ต่างกันยังไง
ต่างกันเยอะ
ครับ
ของบ้านเราเยอะกว่า
อ้าวเหรอ เอาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเป็นอุทาหรณ์ถ้าบ้านเราไม่รักษากฎการจราจร
<laughs> ครับ
ปัญหาลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับที่ชลบุรีเหมือนกัน
อืม ครับ
นะท่านผู้ชมนะวันนี้วันจันทร์ หลายๆท่านอาจจะกลับจากเที่ยวชลบุรีพัทยาบางแสนใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะแบบวางแผนหน่อยไปเที่ยวพัทยาอย่าไปลองนาฬิกาเชียวนะ
ครับ ครับเพราะว่านะฮะในพื้นที่ของพัทยานะครับในช่วงก่อนรุ่งสางที่ผ่านมานะครับก็คือเข้าวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับก็ได้เกิดเหตุนะครับมี
ฮะ ครับ ครับ
กลุ่มผู้ค้าขายนาฬิกานะครับเรียกได้ว่า รุมยำนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับเกิดขึ้นแถวแถวซอยโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับแถวแถวถนนพัทยาสายสองนะครับทางตำรวจหลังที่หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วนะครับก็ได้เดินทางไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุนะครับก็ไปพบกับนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวรัสเซีย กลุ่มหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ มีอยู่รายหนึ่งครับอายุสามสิบปีเนี่ยฮะ ถูกเพื่อนๆชาชาติเดียวกันนะฮะเรียกได้ว่าประคบประหงมกันอยู่นะครับในสภาพใบหน้าบวมปูดนะครับซึ่งจากการสอบสวนนะครับก็ได้ความว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวรายนี้ครับท่านผู้ชมครับในขณะที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยา ในช่วงก่อนเกิดเหตุก็ได้เกิดไปลองนาฬิกาของกลุ่มผู้ขายนาฬิกากลุ่มหนึ่งประมาณสัก ห้าหก รายนะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อลองไปลองมาครับก็ปรากฏว่าไอ้เจ้านาฬิกาที่บอกว่ากันน้ำได้เนี่ย
ครับ
มันกันน้ำไม่ได้ตามที่กล่าวอ้างนะครับ
ครับ
ทางนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียรายนี้ครับถึงกับบอกว่าโอ้ยถ้าอย่างนี้ไอไม่ซื้อหรอกเพราะว่าเนี่ยยูบอกว่ากันน้ำได้กันน้ำได้ไหนกันน้ำออกเลยน้ำมันเข้าไปแล้วออกไม่ได้
ครับ เอาเหรอ นาฬิการุ่นนี้
เขาบอกว่ากันน้ำไงแต่ไอ้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายนี้พอจุ่มเลยพอมาถึงปุ๊บขอขอทดลองก่อนนะจุ่มลงไปน้ำจุ่มเสร็จปุ๊บน้ำเข้าปุ๊บออกไม่ได้
ไม่ใช่นะ อ่า ครับ เออ อ๋อเหรอ
เขาบอกกันน้ำกันน้ำแบบไหนกันน้ำออกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ
ไม่เป็นเพราะว่าต่างชาติเองก็ไม่เข้าใจคุณเจรเดชอ่ะระบบของการสื่อสารไง
อ๋อ ครับ อ่า
บ้านเราพ่อค้าแม่ค้าขายนาฬิกาที่บริเวณซอยโรงแรมแห่งนี้นะ
ครับ
เขาบอกเขาไม่ได้บอกว่ากันน้ำออกหรือกันน้ำเข้า
อ๋อครับ
นี่เป็นเพราะนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ครับทีนี้นะครับทางตำรวจนะครับก็ได้ทำการสอบสวน
ครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็ได้ความว่าในช่วงก่อนเกิดเหตุนะครับก็มีบรรดากลุ่มที่ขายนาฬิกาสักห้าหกคนเนี่ยพยายามที่จะตื้อบรรดากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย สามสี่ คนนะครับให้ซื้อนาฬิกานะครับจนกระทั่งอย่างอย่างที่ผมได้กล่าวอ้างเมื่อสักครู่ครับบอกว่าเมื่อทดลองแล้วปรากฏว่าน้ำมันเข้าไปออกไม่ได้การน้ำออกนะครับ
ครับ เออ ครับ
ทางทางนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียกลุ่มนี้ก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นก็ไม่ซื้อดิในเมื่อคุณขายของแบบของปลอมด้วยหนึ่งนะครับสองราคาแพงสามเนี่ยไอ้ไอ้เจ้านาฬิกาเนี่ยกันน้ำไม่ได้
ครับ ครับ
ทำให้ นักท่องเที่ยวรายนี้วางนาฬิกาลงหลังจากที่วางนาฬิกาลงเท่านั้นแหละครับ
ครับ
บรรดาทั้งหมัดทั้งไม้นะครับแม่ไม้มวยไทยของกลุ่มผู้ค้านาฬิกาก็ประเคนมาเลยครับเข้าหน้าบรรดานักท่องเที่ยวทั้งสามคนเลยครับบวมปูดกันไปตามๆกันนะฮะเสร็จแล้วครับหลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับทางกลุ่มผู้ค้านาฬิกาประมาณสัก ห้าหก รายก็ได้วิ่งหลบหนีไปนะครับ
ครับก็
ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับทางตำรวจเขาเห็นภาพโดยชัดเจนนะครับว่าบรรดากลุ่มผู้ค้านาฬิกากลุ่มนี้ครับลงมือทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
ครับ
ทั้งสามรายนี้จริงนะฮะอืม
ครับผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ประจำจังหวัดชลบุรีก็ไปตรวจสอบบริเวณแถวๆนั้นนะไปสอบถามชาวบ้านคุณจิรเดชและท่านผู้ชมฮะเขาบอกเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
ครับ
เอ๊ะตำรวจเขาเอาภาพกล้องวงจรปิดเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ไง นะฮะอันนี้ติดตามกันหน่อยเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนักท่องเที่ยวคงไม่ไปเที่ยวที่พัทยาเจอเฉพาะกลุ่มพ่อค้านาฬิกาเท่านั้นนะคุณท่านผู้ชมฮะเอาจุ่มน้ำเข้าไปน้ำมันไม่ออกก็ถูกของพ่อค้าแล้วล่ะ
อ้าวกันน้ำไง
แหมเดี๋ยวดูแล้วเครียดนะฮะเอาพักสักครู่ดีกว่าท่านผู้ชมช่วงหน้าพาท่านผู้ชมนะไปติดตามข่าวดีนะครับหลังจากที่มีท่านผู้ชมที่จังหวัดลำพูนใช่ไหมลำพูนร้องขอความช่วยเหลือมาบอกว่าให้ช่วยประสานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อยากจะได้รถเข็น
ครับ อ่ะ ครับผม
มีความคืบหน้าแล้วครับพักสักครู่ครับ